สวัสดีครับ เอฟ ซี น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนะฮะ ส่วนนี้ก็ปิดกรีดไปแล้วนะครับผม วันนี้วันที่แปดมีนาคมนะครับ ยางเขียวดกดำดีมากนะครับ ปีนี้ วันนี้มาให้ดูนะฮะ ใส่ปุ๋ยไปรอฝนเลยนะครับ แต่ฝนก็ตกด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ ปุ๋ยเป็นปุ๋ยสูตรยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะฮะ เป็นปุ๋ยเหลือตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับผม มันเหลือ รอบนี้มันมีแค่ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะฮะ ใส่ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ไปเลยหกกระสอบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์หกกระสอบ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ไปกระสอบหนึ่งนะครับ มันเหลือ ก็เลยใช้ไปตามสูตร มันบ้านไปนะครับ ดูต้นยางมีออร่ามากเลยครับ ปีที่แล้วเป็นยางสอยนะฮะ ปีนี้ก็รับรองนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่า น้ำยางได้เปลี่ยนถ้วยแน่ ถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ย เพราะสวนนี้มันยี่สิบเอ็ดปีนะครับ ปลูกปีสี่เจ็ดนะครับ รับรองได้เยอะ ใส่อย่างนี้เลยนะครับ ใส่กระจุกกระจุกอย่างนี้เลย พอหว่านไปบางจุดที่มันมีหญ้า มันก็จะ หญ้าก็จะกินหมด สวนนี้ถือว่าหญ้าอย่างน้อยนะครับ ข้อดีของยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ เนี่ยผมจะให้ดูเลย อันนี้เป็นเม็ดของศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ เนี่ย เนี่ย แดงๆเนี่ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยเม็ดขาวๆเนี่ยเหมือนน้ำตาลเนี่ยฮะ เหมือนน้ำตาลเลยนะครับ คือ เหตุผลที่ใช้ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ข้อหนึ่งคือ มันมีหลายข้อแหละ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันระเหยยากกว่า สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ที่เราเรียกว่ายูเรียเนี่ย มันระเหยหรือภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกมันระเหิด ของแข็งกลายเป็นไอเขาเรียกระเหิด วางไว้อย่างนี้ฮะ ถ้า สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ น่ะไม่เกินอาทิตย์เนี่ยหายไปเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ย วางไว้เลยครับ เป็นเดือนก็ยังอยู่อย่างเงี้ยครับ อาจจะจะมีบ้างนะฮะ จะมีบ้าง สมมุติว่าถ้าไม่ถ้าไม่โดนน้ำนะ ไม่โดนน้ำละลายนะ อาจจะมีการระเหยหรือระเหิดขึ้นไปในอากาศมีบ้าง สองสามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ก็ เป็นสิ่งที่รับได้นะฮะ แล้วทำไมต้องวางอย่างเงี้ย ใกล้ๆโคนอย่างเงี้ย มันก็มีเหตุผลหลายประการนะฮะ ทำไมถึงต้องวางเงี้ย การวางอย่างนี้เนี่ย ข้อหนึ่งคือไม่ให้หญ้ากินได้ง่าย ข้อสองคือ ให้มันกระจุกอยู่อย่างเงี้ย กระจุกอยู่ในกลุ่มอย่างเงี้ย ยางพาราก็จะค่อยๆกิน ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน นะ เพราะมันก็จะอยู่ตรงนี้ รากยางก็จะค่อยๆดูดซึมบริเวณรอบๆนี้นะฮะ ผมทำมาปี ปีเมื่อกี้ก็ทำอย่างเงี้ยฮะ สังเกตดูคลิปเก่าๆ พอดี ตอนที่ลูกน้องผสมไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายไว้พอดีครับ สภาพต้นยางผมมาดูดิ ฝนตกครับเมื่อคืนที่สกลนครสุดยอดมากเลยนะครับ เป็นยางซ้ำหน้าสองเปลือกเก่าหมดแล้วนะครับ ก็หาจุดกรีดเอาแล้วกัน ปีนี้เดี๋ยวอาจารย์ต้นจะรีวิวให้ดูว่ามัน จะเยอะมากเลย คือปีปีก่อนหน้านี้ เป็นการทำให้ยางทรุดโทรมหน้าตาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมากรีดได้ปกติ แต่แต่ปีนี้มันเป็นยางปกติแล้วจะทำให้มันแบบออกเยอะมากเลยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ผมใส่อย่างนี้เลยนะครับ มันจะมีใบ ผมก็จะให้ลูกน้องเขาเขี่ยเขี่ยออก เขี่ยเขี่ยออกใช่ไหมครับ เดี๋ยวสักหน่อยลมพัดใบมาใบมันก็จะคุมให้นะฮะ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวมันก็จะโอเคเลยนะฮะ เดี๋ยวฝนมาอีกรอบสองรอบสองรอบก็ได้กินแล้วนะฮะ ดีกว่าเราจะไปพ่น เอ้ยหรือดีกว่าเราจะไปใส่ปุ๋ยเคมีตอนที่ ฝนมาพฤษภาทีเดียว ตอนนั้นน่ะ มันก็จะได้กินนะฮะ มันก็เสียเวลาไปอีกนะฮะ อันนี้คือ เราได้ฝนอีกสัก สองครั้งสองครั้งมีนาเมษาเงี้ย วันที่สิบเอ็ดสิบสองเนี่ยเห็นเขาว่าจะมาฝนนะฮะ มันก็จะได้กินปลายปลายเมษาแล้วก็กรีดได้อย่างเงี้ยครับ เนี่ยฮะ ใบผมก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ รักษาความชุ่มชื้นเอา เนี่ย ทำเป็นกระจุกอย่างนี้เลยนะครับ ยางสอยนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีชิ้นดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูวิธีการผสมรอบบ่าย จะทันลูกน้องหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ตอนเทนะฮะ ใส่ขี้วัวไปแล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวสักหน่อยก็จะ ได้กินกันแล้วนะครับ กระจุกกระจุกอย่างนี้เลยนะครับ ปิดกรีดไปแล้วนะครับ ดูเปลือกบางๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ ฝนลงนะครับเมื่อคืน เดี๋ยวใบมันก็จะมาคุมปุ๋ยให้เราด้วยนะครับ ใบเยอะๆ ใบเยอะมาก ปีนี้ก็ดูดกดำดีนะฮะ เดี๋ยวถ้าได้กินปุ๋ยนี่ก็ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ดกดำขึ้นไปอีก การใส่ปุ๋ยหว่านเลยก็จะมีข้อเสีย นอกจากมีข้อดีคือมันได้กินปลึบเดียวทีเดียวนะครับ ก็จะมีข้อเสียนะฮะ สมมุติว่าเราหว่านรอบอย่างนี้เลย หญ้าก็จะกินช่วยกินด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างเวลามันกิน มันจะกินรวดเดียวเลย กินรวดเดียวปุ๊บเลยนะ กินรวดเดียวอิ่มหนำสำราญรวดเดียวเลย คราวนี้ผมอยากเปรียบเทียบเหมือนคนนะฮะ สมมุติว่ามีข้าวหนึ่งกิโล ข้าวสักสามสามจาน กินมื้อเดียวนี่อิ่มเลย กินสามจานอิ่มเลย มันก็อิ่มมาแหละ คนนะครับ กินสามจาน แล้วเรากินจานเดียวก็อิ่มเหมือนกัน มีแรงทำงานเหมือนกัน ทำงานได้เหมือนกัน แต่กินสามจานบางทีขี้เกียจด้วยอิ่มเกินไปนะครับ ถ้าเป็นคนนะครับ แล้วคราวนี้พรุ่งนี้หิวอีกไหม ถ้าเป็นคนนะ กินกินวันเนี้ย กินมื้อเนี้ยสามจาน แล้วพรุ่งนี้ก็หิวอีก กินจานเดียวก็หิว กินสามจานก็หิว เนี่ยผมก็เลยต้องมา ใส่อย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะค่อยๆปลดปล่อยนะฮะ มันก็อยู่อย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหม มันก็ไม่ใช่จะรากมันจะมากินบุ๊บบุ๊บบับบับหมดทีเดียวไม่ใช่นะ มันก็จะรากมันก็อยู่รอบๆเนี่ยครับ ค่อยๆกินไป แต่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ที่จะหว่านทีเดียวนะ มันก็บุ๊บกินเลยนะครับ แต่ถ้าใส่อย่างเงี้ย ถ้าใส่ได้สัก ปีหนึ่งสักสามรอบ นะฮะ โอ้ ก็จะถือว่าดีมาก อันนี้ผมชิมลางนะ ใส่ไม่เยอะนะฮะ เอาง่ายๆเฉลี่ยปีนึงอะให้ต้นใหญ่อย่างเงี้ยให้มันได้ ต้นละ หนึ่งจุดห้ากระสอบนะ หรือสองกระสอบนะ โดยเฉพาะยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยมัน มันเป็นปุ๋ยที่ราคาถูก เพราะว่ามันไม่ได้แรงอะไรเงี้ย เราใส่สองกระสอบเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เนี่ย ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยใช้ไปเถอะครับ ปุ๋ยอย่างเงี้ย ปุ๋ยที่ราคาถูกแต่ว่ามีคุณภาพนะฮะ การระเหยก็ไม่ไม่ได้ระเหยไวเหมือนยูเรียนะครับ ไม่ระเหยไวเหมือนยี่ไอ้สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยจะระเหยช้าหรือระเหิดช้านะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะย้ำบ่อยๆก็คือยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เขามีกำมะถันนะฮะ กำมะถัน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยว คลิปต่อไปจะ ให้ดูข้างเกาะข้างไอ้กระสอบเขานะครับ มันมีกำมะถันนะ เม็ดแดงๆนี่คือศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับผม เนี่ยฮะ ให้เขากินบ้าง ก็จะโอเคเลยนะ ให้เขากินบ้าง ใส่กระจุกอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวลมพัดมาใบมันก็จะ ไปคลุมหน่อย นะฮะ สมมุติสมมุติเอา แต่มันก็คงจะเป็นอย่างเห็นไหม ขนาดยังไม่มีอะไรกิ่งไม้ยังมาทับละ เนี่ยลมเริ่มมามันก็มาปลิวทับแป๊บเดียวแหละครับ เนี่ยฮะ โอ้ มีขวดน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นด้วยนะครับเนี่ย นี่นะฮะ น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนี่ฮะ สำคัญที่สุดเลยนะฮะ น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นก็คือเหมือนเปรียบถ้าเป็นคนก็เปรียบเหมือนวิตามินเหมือนนมเปรี้ยวนะฮะ ถ้าเป็น อ่าอาหารหลักของคนก็คือข้าวปลาอาหาร อาหารหลักของ ของต้นไม้ก็เนี่ยฮะ ปุ๋ยเคมีนะฮะ ปุ๋ยเคมี แล้วก็ปุ๋ยคอกนะ ปุ๋ยคอกขี้วัวนะเห็นไหม นี่สำคัญเลยครับเนี่ย เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลังเลนะฮะ ซื้อไปใช้นะครับ น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้น ขวดหนึ่งลิตรสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ค่าส่งฟรี เก็บปลายทางนะครับผม ขอบคุณครับ